ช่างสื่อเอามานะครับ เอามาเฮ็ดงานนี่โดยเฉพาะวางเหยื่อนะครับ
<laughs> อันนี้เสร็จแล้วก็ปลดสายไฟออกซะ
สายไฟแบตเตอรี่ต้องไฟออก
แต่ตอนเราชาร์จเราก็ชาร์จอยู่นี่แหละ
โอ้
ชาร์จ
ครับครับครับ อุ๊ยแม่นบ่ครับเนี่ย อีหยังครับ
ปลา นี่ล่ะปลาที่ผมตาม
ปาดโถ่
เบิ่งติล่ะเบิ่งเสียงมันติ
ครับ เห็นแล้วครับเสียงเห็นเห็นเสียงปาด
ว่าเป็นเด็กน้อยตัวหนาว
เออโอ้ย ได้รุ่นแน่ครับมื้อนี้รุ่นแน่นอนมื้อนี้ ได้รุ่นแน่นอนครับเดี๋ยวทาเบิ่งครับผม อ๋อสวัสดีครับผมคุณผู้ชม ที่กำลังรับชมรับฟัง อยู่ตอนนี้นะครับผม วันนี้ ที่รับชม แล้วแต่สิเฮ็ดไปนะครับวันนี้ สิไปเบิ่ง วิธีการนะครับ การวางเหยื่อ เบ็ดครับวันนี้สิไปใส่เบ็ดนำ อาจารย์อุทัยนะครับการวางเหยื่อของอาจารย์อุทัยนะ ป่าใหญ่เนี่ยเพิ่นเพิ่นวางจังไหนนะครับผม ก็จะมีวิธีการแบบใดนะครับแต่เดี๋ยวนี้ก็กำลังสิไปนะครับผม ไปเบิ่งไปชมนำนะครับที่มี อาจารย์อุทัย กับอ่าบ่าวโตโตนะครับที่ไป ร่วมเบิ่งนำกันนะครับว่าสิได้ผลงาน จักโตนะครับผม แต่ตอนนี้ก็ ไปกันเลยนะครับผมแต่ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องแล้วแต่สิเฮ็ดไปนะครับเด้อก็กดถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นะครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับครับ สวัสดีครับอันช่อง เดี๋ยวแต่สิเฮ็ดไปนะครับมื้อนี้ครับมามื้อนี้มาแปลกครับ สิมาเบิ่งวิธีการของอาจารย์อุทัยนะครับ มันมีวิธีการแปลกๆผมก็บ่เคยเห็นบ่เคยรู้นะครับ ว่า วิธีการของเพิ่นคือจั่งใดนะครับ แต่ว่าอุปกรณ์ของเพิ่นคือตัวนี้ครับ อุปกรณ์นี้คือเป็นเรือนะครับ ที่ใส่เหยื่อเขานะครับผม เหยื่อของเพิ่นจะเป็นตัวนี้นะครับ
เรือบังคับวิทยุส่งเหยื่อ
ครับผม เป็นเรือบังคับวิทยุของอาจารย์อุทัยนะครับ
ส่งเหยื่อครับ
นะครับตัวนี้
เรือบังคับวิทยุส่งเหยื่อ
ครับส่งส่งเหยื่อไปในน้ำครับ
ส่งเหยื่อตกปลา
พูนส่งไปผลเลยครับ ที่นี่ที่บังคับออกไป ที่มี กำลังเตรียมอยู่นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวติดกำลังติดตั้งอุปกรณ์นะครับ เดี๋ยวก่อน เอาครับตอนนี้ก็ไปแล้วนะครับบังคับไปแล้วนะครับ นี่ที่เป็นลักษณะนี้ อันนี้เป็นตัวบังคับ เป็นรีโมทนะครับ กำลังจะไป
เราต้องใส่เหยื่อก่อนใหญ่เราสิตีตีไปบ่ได้
ง่ายก็ดีไปบ่ได้มั้ง
เบ็ดใหญ่หลายที่ว่า
อ๋อดึกไปบ่ได้
บานเฮาเฮาเฮา
เขาเอิ้นตีแม่นบ่ครับ
อ่าครับ
มันสิหลุดออก
เฮาสิตีเบ็ดไปบ่ได้มันหนักครับ
ครับ
แล้วก็บ่ได้ระยะ
อืม
<laughs> อันนี้เราก็แก้ปัญหา
แบบว่าลง
ครับครับ คือการเก็บ
ลงหมองได้ลงหมองหันนั่นนะหาจื้อได้
ครับผมเดี๋ยวลงหม้องใดก็ได้ว่าแต่เราเอาไปถึง
เออ ลงเฮา
นะครับ
ที่บ่นี้บ่นี้จุด
ครับ
ง่ายๆเพราะว่า อันเฮาแกงนั่นมันสิไปทั่วทีบได้ที่ไกล
ครับตอนนี้ก็ไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ คือมันเหยื่อมัน อาจารย์อุทัยเพิ่นบอกว่าก้อนมันใหญ่ที่นี่มันตีไปบ่ได้นะครับก็เลยต้องใส่อุปกรณ์เสริมตัวนี้นะครับเอาไปวางไว้ไกลๆนะครับผมก็ต้องใส่เรือบังคับไปนะครับ ก็จะ แล้วแต่ว่าเราสิเอาไปวางไว้หม้องไหนนะครับ เพิ่นก็สิดำลงเลยนะครับคือเดี๋ยวว่าการดำเพิ่นจั่งใดเพิ่นสิดำแบบใดนะครับเพิ่นสิมาดำให้เบิ่งนะครับว่าเพิ่นสิยกออกคือจั่งจั่งใดว่าการไปวางเหยื่อนะครับผม ยกขึ้นเลยนะครับเอาเบิ่งไกลๆไปนะครับว่า ตอนดำก็สิเห็นอยู่นะครับผมตอนดำ มารอชมเบิ่งนะครับผม ผู้ใดสนใจก็เอาความคิดนี้ของอาจารย์อุทัยนะครับผม ผู้คิดเนาะทางบ้านเฮาบ่ทันเห็นว่าซั่น
เขามีเหรอครับไอ้คันไอ้
เขามีแล้ววะ อ่าผู้ใดเฮ็ดนำก็เฮ็ดนำก็ได้ครับบ่เป็นหยังเขามีแล้ว นะครับผม
มันก็มี
เล่นเล่นไปนำอ่าเล่นไปนำนะครับผม
ครับครับประเภทแบบนี้เขาเขามีกัน
อืม
มีกันอยู่แต่ได้แต่ว่ามีหมองอื่น
แต่แต่ว่าก็จะบ่ค่อยหลายหรอกครับ
บ่ค่อยหลายนะครับ
ครับครับ
แถวนี้บ่มีแถวนี้มีผู้เดียว
ก็ยังถือว่าเป็นเรื่องใหม่อยู่
ครับผมครับผม
ในเขตนี้
แต่ว่าแปลกอีหลีผมก็เราจะเห็นผมมาเบิ่งน่ะนะครับ เราจะเห็นเห็นอยู่ครับ
ฮอดแล้วบ่ยายพง
กากาไว้บ่ครับ
น้อย
เอาจัง
อืม
เอาบ่บาด
ตอนนี้อยู่ห้วยหนอง
ดำแล้วเด้อครับที่ดำดำเราก็กดกด
นะครับนี่ปุ่มดำนะครับกดดำปุ๊บ
ปุ่มดำนะครับดำแล้วครับ
นานมันก็ดีดออก ถ้าบ่นโป่งดงนะครับโป่งออกแล้วมันนะ อ่าตรงแล้วเหยื่อตรงแล้วบัดครับ ที่นี่ก็จะเอากลับขึ้นมาครับที่นี่ อ่า อ๋อครับผมมาบ่มีปัญหานะครับ เรื่องนี้ เห็นมาเรื่อยๆนะครับ <laughs> อุปกรณ์นี่เออแปลกอีดีครับผมพี่น้อง <laughs> อ่า การวางเหยื่อนะครับที่ที่ที่ตีไปบ่ได้ครับเหยื่อมันก้อนใหญ่นะครับก็เลยใส่หลักการแบบนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเบิ่งผลงานนะครับว่า มานบ่อย่างนี้นะครับคุณอาจารย์อุทัยมานบ่ครับ
โอ้ย
ได้บ่ครับ
มื้อวานบ่ได้หรอกครับ <laughs> มื้อก่อนได้สองตัวแล้วก็มื้อไอ้ก่อนนั้นอีกก็ได้ได้มื้อละสองตัว
เอาว่า นี่ ครับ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 อะไรก็ถือว่าผลงานก็ยังว่าได้อยู่ นะครับมื้อนี้ก็บ่แน่นะอาจจะได้คือกัน
ช่วงนี้ปลามันบ่ค่อยอันนั้นหรอกครับ
<laughs> ครับ
เออปลาปลาบ่ค่อยไอ้อันนั้นปานใด
อืมครับครับ
ก็ คนมัก
ครับผมอืม อ่าครับเดี๋ยวถ้าเบิ่งอีกบ้างอีกรอบนึงนะครับผมเหลืออีกรอบนึงครับผมแป๊บนึงครับ แล้วนะครับ ยกขึ้นมากันมามามาเติมเหยื่อนะครับ เกมวางนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหยื่อนะครับ
ตอนนี้ก็พับลงเพราะว่าไอ้ตอนลงนี้ตอนลงนี้
นี่ครับ ตัวตัวที่มันดำนี่ครับให้
เออเราต้องใช้มือครับ
อาจารย์กดให้เบิ่งนะครับว่ามันมันใส่คำบังคับแนวใดนะครับ
อ่าอ่าละครับอ่า
พอพอกดปุ๊บมันจะดีดออกเลยนะครับ
ครับผม
โอเคครับเอออ่า
อ้าวก่อนสุดท้ายพญาพุ่มจมมุ่นใส่น้ำแน่
<laughs> จมม่นพร้อมนะครับ
ว่าเอาไปหรอบ่
สิ อืม ผมก็ว่าอยู่ในเมืองมันเอ้าเฮ็ดจังไดเนาะบ่นะ เอาแปลกๆครับมื้อนี้แปลกๆนี่เหยื่อของ เดียวเลยครับ ปลาติปลาตัวใหญ่บ่ครับ
ปลาตัวใหญ่นะครับจังว่าเอาก่อนไง
ระดับสิบขึ้นไป
อ
สิบโลเจ็ดแปดโล
ื ม
ปลาโอ้ยมันมันขึ้นนะครับ
ปลาอีเกต เขาเอา
ครับ
แต่ก่อนผมอยู่พุ่นบานี้ผมเห็นมันผมเลยเพิ่งมาเมื่อวานนี่
อืมครับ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  อืมเอานะครับจริงๆเอาไปแล้วนะครับ นี่ครับแล้ว
ม่อนระบ่อีพ่อพง
<laughs>
มาภารกิจสุดท้าย
อ้าววันนี้ ไปครับวันนี้ไปแล้วเออเอ
<laughs>
อสอบหาผลงานมื้อนี้เบิดมื้อได้มื้อนี้ <laughs> อืม นี่ครับรีโมทเนาะจักเมตรครับ
เขาว่าได้ประมาณไอ้เป็นร้อยเมตรพุ่นเดะครับควบคุ้ม
โอ ในเพราะว่ามันโล่งเนาะแม่นบ่ครับ
ครับครับผม
มันโล่งอ่ะไปครับ
เดี๋ยวตามความคุยเขาว่าห้าร้อยเมตรพู้นล่ะ
<laughs> ครับ
<laughs> แต่ผมก็บ่เคยลอง
ครับครับครับ
แต่ว่าร้อยเมตรสองร้อยเมตรนี่โอโอเคอยู่
แต่ว่าเขาก็ยังมีโอกาสย่างอ้อมไปทางพุ่นทางผีได้อยู่ถ้าเกิดว่าบ่ถึงแม่นบ่ครับเนาะ เอาครับผมไปวางเหยื่อกันก่อนครับ นี่ครับมาเงียบๆครับมื้อนี้ช่องแล้วแต่สิเฮ็ดไปครับมื้อนี้ มาเบิ่งวิธีการวางเหยื่อของอาจารย์อุทัยนะครับเพิ่นวางเหยื่อวางหันไปนะครับ ที่นี่ก็จอบทา เหยื่อนี่ใหญ่ดีเนาะครับเนาะ ใหญ่ขนาดเลย อย่างของอาจารย์อุทัยนี่เพิ่นปั่นไป ลึกไปบ่ได้โยนไปบ่ได้ก็ใส่หลักการเอา ใส่เรือไปดำให้เลยเสือพอดมองเลยนะเสือพอดมอง ครับ ถ้าถูกใจแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามเบิ่งผลงานนี้ด้วยครับเด้อมื้อนี้ครับ พ่อแม่พี่น้องนี่ที่เบิ่งที่เบิ่งที่เห็นนะครับผม วิธีการแปลกๆใหม่ๆครับผมบ่เคยเห็น <laughs> บ่เคยเห็นเห็นแต่เขาเจ้าสิอยู่ข้างทางก็ดึกเอาเลยนะครับ ดึกดึกดึกเลยนะครับ อ่ะวันนี้ถ้าเบิ่งผลงานของอาจารย์อุทัยครับ ตัวซอยของของคนตกปลานะครับมันจีหูนะครับตัวนี้ ตัวนี้นะครับ สัญญาณบ่ครับ อันนี้ครับอ๋อ มีเสียงเตือนบอกนะครับนี่ อ่าลองมองเลยมัน นะครับอุปกรณ์ เออ <laughs> เบิ่งคันเบ็ดติงบ่ได้ต้องฟังเสียงเอานำเลยครับบัดนี้ <laughs> อ่า อ่า
อ่ะแค่นี้ถ้ามันตึงมื้อใดมันก็ ฮ้องบอกเราครับ
แม่นบ่ครับ
ครับ
ถ้าจากสายคันมันตึงมันสิฮ้องเองเลยนะครับ
ครับผม
เออ
แต่ว่ามันกินไหมมันมันดึงไปแม่นบ่ครับ
ครับ
อันนี้มันก็ตึงมันก็
นิดนึงก็ติดแล้วเออ
ครับ
โอ้ ทุกอันแม่นบ่ครับนี่
ผมสิก็สิใส่ทุกอัน
อ่าครับสิติดติดทุกอันเลยนะครับสี่อันเนี่ย
เพราะว่าผมสิบ่อยู่กับหม้องนะ ผม ผมสิไปฟังพู้นเอาไอ้ผมสิไปไอ้
ครับ
ไอ้ลงปลาน้อย
อืม
ปลาน้อยมันมันบ่กินเมื่อวานนี่อยู่นี่เงียบเลย มันย้านปลาใหญ่ครับ
โอ้ปลาใหญ่อยู่นี่ อ่ะตาเบิ่งติดก่อนครับติดก่อนดูอุปกรณ์ครับบัดนี้
ทีนี้ผมก็มีผู้ซอยบอกผมแล้ว
อ่าผู้ซอยบอกนะครับ
<laughs> ผมไปอยู่ไกลได้ อยู่ไกลได้
ครับผม
อยู่ไกลได้
ติดได้เบิดแล้วนะครับ ผมผู้ซอยบอกนะครับผู้ซอยเอิ้นมาเด้อมาเด้อบัดว่านะครับอันนี้ครับติดเบิดแล้ว นะครับ หาเบิ่งหาเบิ่งมานี่คือ โอเค ได้ยินเสียงเรา <laughs> ติดแล้ว ติดแล้วพี่น้อง เจ้าของเบ็ดเพิ่นว่าทันมาจะเห็นบ่เป็น <laughs> มันดึงแล้ว จอบแล้วจอบแล้ว <laughs> เรียนเลย อันไหนมันติด มาถามว่าปลาหน่อยปลาไง บ่ต้องให้ตาเพิ่นมาวะ ตาเพิ่นอยู่เพิ่นได้ยินบ่วะ ดึงแห้งบ่
ปากหูแห้งเอาถึง
เออ เพิ่นได้ยินนำบ่บ่
ครับยังอยู่
เออ
ระวังรุดด้วยครับ
เห็นว่าเป็นเด้
บ่มาเอาเสียมอยู่ดิ
บ่
อ้าวแล้วเพื่อนดิ
พูนเพิ่นจะพูน
นี่
เอา
อาจารย์บอกของอาจารย์เพิ่นบอก
แม่นของอาจารย์
ไม่ให้
บอกไงพรนะ เอาครับ
โอ้ตรงนั้น
เอาเบิ่ง เอาน้องกำลังดึงให้อยู่ มันถืออีหยัง มาถามเบิ่งครับ แม่นบ่ หนักบ่
อยู่บ่ นักครับนัก
โอ้ เอาครับเดี๋ยวเบิ่งแล้วมื้อนี้ไปเบิ่งแล้ว <laughs> อุ้ย <laughs> เออได้ผลนี่ดีมื้อนี้ นี่ครับ
น้องเขา
อุ้ย <laughs> อาจารย์เอาพันมา เอา
อาจารย์เพิ่นไปซ้าย
พูนรถเพิ่นจอดอยู่ฝั่งนะพุ่น
มันไปเห็นยัง
เพิ่นเอาไปวางเบ็ดหน่อย
เออ
โอ้
เอาขึ้นเอาขึ้น
ฮะ
เสาเห็นมันอยู่ถึงตัวบุกใหญ่
ว่า เอาครับเนี่ยอีหยังบ่นั่นน่ะแม่นบ่นั่น
เมียนได้น่ะ
เอ้ยเดี๋ยวเห็นแล้วครับนั่น เอา
เอาเนี่ยตักเราดิ เสียนเปลี่ยนเปลี่ยนเนี่ยหากินเดี๋ยวนี้หากระป๋อมแล้วนี่
<laughs> อุ้ยพุ่นน่ะอ้ายไปเบิ่งแล้ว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  เอาได้อีดีพี่น้องวันนี้มันได้อีดีเดี๋ยวเบิ่งแล้ววันนี้ อุ้ยบ่เสียเที่ยว <laughs> อาจารย์เพิ่นจอบอยู่สองมื้อเดี๋ยวเพิ่นว่าซั่น <laughs> มาออกรถมาอีกเฉย อีหยังนี่
ปลาครับ
ปลาหยังนี่
นาทีตัวใหญ่อยู่ครับ
อ้าวพุ่นน่ะไกลมาแล้วไกลมาแล้วพุ่น ปลาหยังนั่น น้อยใหญ่ก็ช่าง
พูดประสูประสู
โมเมนโมเมน
อ้าวปลาหยังตัวใหญ่บ่นั่น โอ้ถือ
ปลาปลาครับ
เออ โอ้นึกว่าปลาใหญ่เอ้ยนี่นี่
แม่อยู่แล้ว
ปลาเอาจนเบิดได้พุ่นน่ะ
พูด
นี่ครับ อ้าว <laughs> มันติด
โอ้
ก็ขาก็ยังเลย
จังได
ติดเต็มเลยครับ
บ่ได้ก็ปากเลย
อ๋อ
เนี่ยก็
ปลาหยังก่อนนี่
ก็ปากครับ
ปลาปลาครับ
อืมเอาเอาเอาติดแล้วครับ มันเลยตัวหนึ่งโอ้มันว่างเงียไป
ตกใจ
นี่นี่
เอ้าก็ตา
เกาะอยู่แค่นี้ เอา มันเกาะอยู่แค่นี้นี่
แม่นก็อยู่แค่
แม่ครับก็ซองต่อคอขึ้นเลย
โอ้ตัว เอาเอาเอากำลังโพสไห้กำลังโพสอยู่
ที่หลัง
นะครับ
ไอ้
เดี๋ยวเอาเลย
เด้อ
นิ้วเลยบ่
บ่โพสออกอ่ะโพสออกถึงซ้อนซ้อนอ่ะเอาเลยเออนั่นน่ะเออนะ นี่ครับถึงแล้วนะเอออ่ายกให้เบิ่งด้วยน่ะ
ตกใจ
เออนี่ครับนี่โอ้ <laughs> กำลังสีนอนลง <laughs> อ่าครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่ง
เอาละเก็บใส่วัน
เอาใช่ล่ะ
อ่าอ่า
อะไรก็ไม่มีใส่
เอ้ยใส่ใส่เบิ่ง <laughs>
เอาไว้เพิ่นคือกัน
เพิ่นกับบ่มาเลยได้บ่ได้ยินเสียงเลยนั่น
บ่ไหนเอาครับ
โอ้ยมันบ่ได้ยินแต่มึงยังบ่ได้ยินเลยนะ
บ่ <laughs> แม่นครับ
เสียงอันอันนี้บ่
ขี่รถมาเห็นมัน
มัน
ห้องอะอันนั้น
ง่วงก็ถึงหนังบ่ดีเลยอ่ะ
โนเสียงรถ
เออนี่ครับได้แล้วได้แล้วอุ้ยปลาปากดิ
ปะปะครับ
เออเพิ่นเอาปลาไงก็หันตีนี่ เออเอาเอา
ไหน
เอาหมองว่างไว้กันเนาะบัดนี้เอาตาเบิ่งครับ ได้แล้วได้แล้วบัดนี้ เอ้ยเอาดินดินดิน เออเอา ไม่มีผู้มาซอยหลุ่นน้ำเดียวมื้อนี้ <laughs> นี่ครับ จอบเบ็ดให้นำกัน <laughs> สวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีครับมานั่งเบิ่งเพิ่นตกปลาเหรอครับ
เออ เออนี่ครับ มาพอกันมา
มามาลุ้นนำกันนี่ครับ
เออนี่คือครับ นี่ครับจมนำกันครับ มันดึงยังครับนั่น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  นะครับ
เอาขึ้นเบิ่งบ่
ฮะ มันปลายังถือเลย ตั้งแต่มันตายบ่เนี่ย มันแข็งแล้วมันตายเลย อืม เอาไว้ปลาว่าเป็นได้ผมก็ได้ เอานี่ครับมัน ดึงอยู่ครับ มันคือบ่ดังแบตเบิดบ่
มันบ่ดึงเสือกดีเนาะ
อืม
ถ้าเสือกมันตึงมันยังสิดังแบบนี้
อืม
แบตมัน
ไฟมีบ่
อีไฟมันคือยังบ่บ่
ไฟบ่ บ่กระพริบ จอบอยู่ครับ งานเบิดเหรอ บ่ครับมันติดมันไปมันสิไปยาวเลยบ่
ถ้ามันติดมันสิดึงนี่ครับ
แล้วบางหันมันติดจังได
มันสมว่ามันติดอยู่นี่มันสิติดปลาหน่อย
บ่
ผมขึ้นมาเลยนะ
เออ บ่ติด นี่สิแห้วบ่เฮา มันดึงสองเทื่อแล้วดิสามเทื่อแล้วเดะนี่ก็ดึงอยู่นี่ครับนี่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 
มามันติดแต่ผมยกขึ้นเบิ่ง
เออ
มาครับมาเบิ่งนี่ผมยกขึ้นเบิ่งนี่
นี่ครับ ยกขึ้นเบิ่งนั่น อุ้ย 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 ปิดได้บ่ได้บ่ เออ
มันมันเกาะบ่เหงื่อแล้วเกาะใหญ่ปะ
ฮะก้อนใหญ่แท้ดิ มันสิบ่ติดวะ นี่ครับกำลังดึงขึ้นมา เอาผู้ดึงให้ผู้ดึง ผมก็ดึงบ่เป็นนะครับ คือบ่
คันมันติดก็สิปลาหน่อย
อืม ขันปลาใหญ่มันดึงก็เข้านี่เนาะ
แม่นครับ เพราะว่า เพราะว่า
มันบ่ดึงแห้งมันบ่ มันมันน้ำหนักธรรมดา
คือจะ
หรือหลุดเลยบ่
อยู่อยู่บ่
มันอยู่อยู่บ่
อยู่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 
อยู่อยู่ เอาครับมาเบิ่งมาครับครับ ฮอดไสนั่นนั่น
โอ้ยเห็นตัวใหญ่ตัวนี้
ตัวใหญ่กว่าเก่าเลย โอ้ยนี่ครับมาแล้วเบิ่งใกล้ๆเลยเนี่ยมาแล้วมาแล้วโอ้ยนี่ครับ
โอ้แนวแนวเนี่ยสวยกูมีรุดของเราได้เว้ย
มาเด้อ เนี่ยส่วนโอ้ย
เอาเอาขึ้นได้ไอ้ เดี๋ยวนะผมลาขึ้นทั้งสองแค่
โอ้ เอาได้แล้วครับเนี่ย อุ้ยตัวบอกใหญ่หนึ่ง เอานี่ครับ โอ้ยเดี๋ยวผลงานที่สองครับ มันหลดนิ่งเสือเลยไหมเอาจนท้องไข่เลยจ้ะนี่ เอาเห็นไหนเพิ่นเนี่ย
บดเซอันนี้บ่
เอาไว้ให้นี่ให้กันแล้วอู้ตัวใหญ่พี่น้อง
ตัวตัวใหญ่กว่าตัวมัน
ยกยกยกขึ้นมายกอุ้ยบ่เนี่ย
นี่ครับ
นี่ครับผลงานครับ
ผลงาน
บาทายกับเบิดมือเลยเนี่ยอุ้ยตัวใหญ่ดีบ่เนี่ย
เดี๋ยวผมจะใส่เดี๋ยวผมจะใส่กระตาไปซะก่อน
อ่าใส่นี่ไว้ก่อนใส่นี่ไว้ก่อนเออ
มันติดตึงๆกิน
โอ้ สองอันเลยบ่นะป้า
อยู่นะ
ดดู ตัดทุ เรียบร้อยอ่าครับ อุ้ยผลงานที่สองครับวันนี้โอ้ถู อันตัวนี้ถึงบักแห้งตัวนี้ครับแต่ตัวนี้ บ่แห้งเลยอู้ครับได้จ้า
เอาเบ็ดให้เพิ่นเด็ดสิบอกเพิ่น
เออสั้นไว้เลยบัดนี้ครับ นี่ครับติดสองหลังครับ ก็เหลือสองบัดนี้เอ้ยเอา ตัวบอกไงเลยครับนี่คุณนะ ปลาปากเนาะครับเนี่ยเนาะ
ครับปลาครับ
ปลาปากเหมือนกันโอ้ อ้าวติดตามผลงานแล้วครับผมได้แบบนี้ กดไลค์กดแชร์นะครับกดถือใจน้ำนะครับเออพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งกระเจ้าซีดเบ็ดมาเนี่ย ได้เบิ่งอีดีบ่นะ <laughs> ถ้าบอกด้นนะครับจะสิได้เบิ่งได้เห็นนี่ เออกับผู้ซอยเพิ่นนะครับ <laughs> อ้าวครับถ่าเบิ่งต่อไปครับผม อุ้ย
ผมมันยังว่าปลาหน่อยเว้ยว่ามึง
บ่แห้งหรอกปลาใหญ่เขาที่กินบ่แห้งพวกนี้ล่ะ
เออ
เดี๋ยวตัวนี้ดึงยุ่มยุ่มไปนี่
เอออี
อืม บางนี้บ่ก็บ่ขึ้นแม่นบ่
แม่นครับ
เออ เออมวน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 เบิ่งติงเงียบเงียบอยู่สองเถื่อ
เออมันเนี่ย เออถือว่าโชคดีมื้อนี้ทาย
โชคดีได้เบิ่งอีดีได้ปลาบ่ดิ
อืม
โอ้เดี๋ยวเบิ่งเลย เอาวันนี้ครับวันนี้ก็ ผลงานได้สองโตครับวันนี้ผลงานของอาจารย์อุทัยนะครับ เหยื่อ เหยื่อแบบใส่เรือไปหอด ไปว่างไว้น้ำเลยนะครับไปโยนในน้ำเลยนะครับ แต่ผลงานสองโตนะครับตอนนี้ จบนะครับวันนี้จบเออ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับเด้อไปเลย อืมแล้วจ้องแล้วแต่สิเฮ็ดไปครับวันนี้ มาจีดเบ็ดเบิ้งใส่เบ็ดนะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็จบครับขอบคุณนะครับ อันนี้ก็อดซิลล่าหน่อยครับถือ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 เออนั่นแหละก็อดซิลล่าหน่อย นะครับเรียกตัวนี่ซึ่ง
บ่จักคือกันบ่ได้นับ
โอ้เอาไปเฮ็ดยังไงก็ก้อยวะ
ก้อยครับ
โอ้จุดได้ก้อยนะครับ โอ้นะ นี่ครับ คนปีมือนี่ครับ นักล่าก็อดซิลล่าหน่อย <laughs> อ้าวครับ